ศาสตราจีนนะแต่ตามประเพณีเขานักจีนทั้งหลายเขาก็วิวาหนึ่งวันสุดจีนก็ดีเลยศาสจีนก็ดีทํามากโดยมากเอาก็ส่วนใหญ่จริงๆโดยมากเขาก็ไหว้ผีไหว้เทวดาไหว้ปู่ยา่าตาย,ยายการกระทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธวิถีหลายไม่ใช่ความชั่ว จะ่าไปนึกว่าเจ๊กต้องฆ่าสัตว์เจ๊กต้องฆ่าหมูต้องฆ่าเป็ดต้องฆ่าไก่ให้ตายไปแล้วมาไหวเจ้าสิผีจะไม่มีอาณาสงแต่ความรีงอาณาสงเขาดีจะมี้พอะไรเพราะว่าเขามีความเคารพ็นความกตัญญูตะเวทีแ้าบุพการีที่ตายไปแล้วสามีองค์เขาไ็้พระบัญชีแจวสันตุพัฒนาสิว่านีนิสงสาธุป่านังกตัญญูตะเวทีตา บุคคลใดที่มีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่านทำแล้วและตอบสนองคุณท่านตถาคตกล่าวาว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีเป็นเมตไงนะ<ม>แต่ว่าเวลานี้บรรดาจีนทั้งหลายเขาก็ไม่ต้องฆ่าเพื่ฆ่าแทนไอ้คนฆ่าแทนก็บาปไปคนเดียวคนชื่อมาไม่้องบาปก็ไม่ได้ขี้ให้ฆ่าฆ่าไปขี้ว่าฉันเอาตัวนี้ฉัเอาตัวนี้เขาฆ่าตามนั้นเราบาป ถ้าเขาทำตายแล้วเราไปชื่อเราไม่บาปเวลานี้เจ็กเขาก็ไม่บาปวันนี้การที่เจ็กเวลานี้ไม่ต้องบ,บาปก็การฆ่าไก่ฆ่าหมูการแสดงความกตัญญูก็มีผลสมบุญแบบคนที่มีความกตัญญูรู้คุณแเมีย,ยสูงมากตามที่องค์สเมเด็จพระพูทมีพระภาเจ้าทรงรัสไว้ในพระธรรมบทจะฟังไม่เองอ่ะไง้ไหมบาปอยู่ก็คนทำทำอยู่กคนกินนะครับท่าน เมื่อเราไม่ได้กินเราไม่ได้กรรมเรากินใช่ไหมถ้าถ้ากรรมไว้มันก็ถ้ากรรมไว้ก็ไม่ได้กินแต่กินแล้วไม่ต้องกรรมก็รู้ความาคนกินไม่บาปพระว่าถ้กินคนเก่งก็ไม่บาปพระกินเขาก็รักษาให้ก็ไม่บาปก็ไปได้ว่าคําว่าบาปเป็นเรื่องของบาปบุญก็เป็นเรื่องของบุญ ไม่คนละบัญชีกันคนทําบาปก็ลงบัญชีไว้เล่มหนึ่งคนรำบุญเข้าบัญชีไว่เล่นึ่งเวลาที่ตายไปแล้วก็รับผลนอสสองนักการถ้าบาปไปใบจภูมิถ้าบุญไปสวรรค์ถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะตายเราต้กงซือบุญก่อนบาปมากแต่วราตามทีไม่สามารถจะนำเราเราลรกได้ไปสวรรค์ก่อนแต่ถ้าหมดคุใสวรรค์ก็่งลาลุรมลงไป แต่เรามีหลายท่านเดการที่ทาบาปไปมากๆแล้วตายแล้วไปสวรรค์ก่อนมาเออไม่ครบองค์เลยเป็นินวรคือพระพุทธเจ้าเขา้าถือว่าพราะพระอรหังเขา้าของเทศขราไปไปวเดียวเป็นพระโสดาบาันบาปทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะให้โอกาสหมดหมดสิทธิ์มีแต่เกิดเป็นเดืนเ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 นบนสวรรค์บ้างเป็นพรหมบ้างไม่ปณิพานาเลยก็มี